ร้อยเดียว
ค่ะดูได้ค่ะ
โอ้
ขายทุกวันแต่ว่าเนี่ยคนมารุมซื้อเยอะ
หอยยังกะเจ้า
หอยกาบ น้ำหนัก
อ๋อแม่น้ำน่านเนี่ย
โล200บะแปงเนอะ
นี่รวงมะพร้าว
รวมมาเปล่า
ของป่าของจริงเนาะ จากด่านห้วยโก๋นพี่น้องไทยลาวนะก็มาสู่ที่โรงเรียนบ้านปางหกนะครับ อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านก็พอดีเห็น รถลงมาดูของกันโอ้โหข้างทางนะคนนี้นะสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
ครับ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับเชียงใหม่เส้นพะเยาเนาะแล้วก็เราจะลงไปตีอำเภอน่านก่อนจังหวัดน่านเจ้าก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราเจอของปลาข้างทางเราไปดูกันเนาะ
โอ้คนลุมซื้ออะไรไม่รู้นะไปดูหน่อยป่ะ
เอาแม่ไปหอปะ
เยอะแยะมากมายเหลือเกิน
หมดแล้วค่ะ
เรามาดูหน่อย โอ้โห
เจ้าบ้านประเทศจะมาขาย
ขายอะไรบ้างเนาะ ครับ แต่เท่าที่ดูเหมือนจะมีรถด่วนด้วยนะ
ชิมชอบใช่คนละ
โอ้
แล้ว
ม่วนเนาะ
5 นาทีก็มีนะ
อ๋อ
กันตื้อ
โอ้ยมาขายม่วนแต่เนาะแม่แก้
โอ้ขายม่วนเนาะ
ขายตึ้งวันก็เจ้า
ไม่ค่ะจะขาย
วันเสาร์
ค่ะ
อ๋อเฉพาะวันเสาร์
ขายทุกวันแต่ว่าวันนี้ขาย
มาแล้ววันนี้ขายม่วนนะ
อ๋อ นี่มีรถด่วนเนี่ย
ของนี่ถูกเราให้โกนกันนี่
อะไร
อ๋อถูกกว่าห้วยโก๋นอ๋อ
นี่ลูกไหนมา
ได้ที่ริ้ว
เชียงใหม่เจ้า
เชียงใหม่ มาเอาน่านครับกำลังจะปิดเชียงใหม่
อ๋อ แมว
มาจากพี่เจ้า
ม่วนก็ยังมึงนานม่อนเนาะ
ม่วนฮะ
เจ้า
ถนนเลข3ไปมาแล้วยัง
ไปหมดแล้วครับ
ม่อนเนาะ
หัวนี่เนาะ
ถนนร้อยฟ้า
น่า
เอ๊ก็มีโอ้เตียวบึด
อ๋อ
ม่วนเจ้า
บึดแบะสำขาคาเฟ่เห็นเนอะ
อะไรได้เลยขอบคุณค่ะ
ดูได้ค่ะลูก
ครับดูแน่
โอ้อันนี้จะได้ก็
เนี่ยทางผ่าน
บอกเดินด่วนเจ้า
ถนนสายน่าน
แม่ขายได้น่ะ
บอกละร้อยเจ้า
ถูกเหลือการไม่ท้าก่อนเนอะ
ฮะ
นี่เนาะ
บอกละร้อย
ร้อยเดียว
ค่ะดูได้ค่ะ
โอ้
ถ้าข้างในจะเป็น
โอ้ตันเลย
โอ้นี่
แม่ทองคือหอมซ้ำฮะ
โอ้
โซ่ไปเลยนะ
โอ้เยอะเยอะเลยเนี่ย
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่
ยาย
เยอะนะเนี่ย
เยอะนะนี่
โอ้กว่าคนมือ
โอ้ 100 บาท
ได้เจ้า
100 บาท
อันนี้เอาตรงนี้ใช่ไหมคะ
กาดแม่ท้าตัวไหนนั่น
เนาะพอเนาะ
200
อันนี้ถือว่าถูกกันเนี่ย
เอากออุดหนุนก็กล้วยแต่กล้วยหวานฮะ
แม่ค้าว่า
อันนี้10 บาทซื้อไปฝากออกกะ
ได้เจ้า
โอ้
แกง่วง
ผู้จักเขา เออแกง่วง
ยายอุดหนุนเนาะ
แล้วแต่คนนี้ครับ
อ๋อยายคนอุดหนุนยาย พอคือพอละ
เขาเป็นอันนี้กะ
เป็น ได้ซื้อ
ใช่เจ้าเดียวก่อนเจ้า
ในเตียวเป็นหน้าตัวกะ
บอ
ตัว
ไม่ได้นับตัวค่ะช่างใส่
กะเอาช่างทราย
ช่างเอาแกเอา
ถ้าตัวก็ประมาณอยู่ 200 กว่าค่ะ
อันนี้กี่ขีด 2 ขีดกะ
ขีดก็
คนจ้างเอา
อันนี้ไม่รู้อ่ะ
ช่างเอา
ไม่รู้
ถือว่าได้เยอะเนาะ
ร้อยเดียวร้อยเดียว
นะอุ่นนุ่นนะ
เจ้าเดียวกันนะเนาะ
ไม่ค่ะเนื้อของยาก
ยายมาตอบ
ยายคนละครึ่งกะ
โอ้
กล้วยปีกล้วย
นี่
ปีกล้วย
ปีปลาแกงล้ำเนอะ
ปีปลา
ป้า
น้ำเขาโคกไว้นี่
อ๋อ
อันนี้ปีกล้วยป่า
นู่น อันนี้ก็เยอะนะเนี่ยนี่อะไรเนี่ย
โอ้นี่ก็หลายเนาะ
100 ค่ะ
อันนี้ร้อยอันนี้เยอะนะเนี่ย
โอ้โหไปแล้ว
อันนี้เยอะอันนี้เยอะเลยเนี่ย
นี่หลายนี่
แม่
นี่80นะนี่
แกมีแค่ว่า นี่ใบยัง
นี่ไหนยาย
โอ้
มิ้นก็เม็ดมาพอเหรอ
หลานถ่ายรูปผีกล้วยปลาเนี่ยเหรอ
ปีปะ
ปกติของขายทุกวันแต่ว่าเนี่ยคนมารุมซื้อเยอะ
คนเยอะ
ถ้าเป็นวันเสาร์จะเยอะหน่อย
ยายขายดีขายดีเนอะ
โอ้เจ้านี้ได้เยอะนะเนี่ย
เอาเลยจ้า
เดี๋ยวเตรียมเตรียม
เทช้าไปหน่อยเทช้าไปนิดนึง
นี่พักอย่าง
โอ้โห
เปิดจะทองอะไรกี่เป็นอย่างรุ่นหนุนยาย
ครับ
นี่ 10 บาทไปโลกเก็บประกาศเราเปิด
เสียดาย ได้เยอะได้เยอะ
เปิดจะซื้อกีฬามาตัวเอง
มายา เปิดมายาขายนี่ยังถูกแล้วนะนี่10 บาทไปโลกเก็บประกาศ
เนาะ
หม้อขนาดนี้ลอยเดียวเจ้า
นี่
แล้วมันยากอันน่ะ
นี่
โอ้ที่นี่ได้เยอะนะเนี่ยเยอะแล้วถูกนะครับ
เหงียนคอ เหงยคอกับมือ
อันนี้อย่างเจ้านี่นอกะ ฝาห้า
น้ำหน่อย
นี่ละห้า
น้ำหน่อ
ฝั่งหกเนี่ย
อันนี้คนลวกกันเนี่ย
คนลวก
น่าจะเป็นคนลวกหรือเปล่า
นอ
หนอเนาะ
นอเป็นนอแบบเดี๋ยวไปกินห้ามปี
แย่มันได้
ถั่วก็เยอะ
เขาก็ใช่
ถั่วก็เยอะอะไรก็เยอะ
โชเฟอร์อยู่ไหนตั้งไปแต่ก็
รถด่วนก็เยอะ ซื้อเป็นๆนะล้ำ
ว่า
ปุ่นปุ่นไม่ไหวไหว
เจ้ารถด่วน
ดูไว้
โอ
ไหว
้
เออฝากอะบอกรถด่วนไปไหนอะ
โอ้ฝาหาย
รถด่วนจ้า
โอ้นี่มัน
ฝามันไปไหนอะ
อ๋อนี่
นี่ของเขาอ่อนกว่านั้น
ไหนเอาลูก
ของเราก่อนนะ
ครับ
ลูกตาวหั่นเนาะขายยังไงน่ะ
สาวนี่มั้ง
โลละ50เจ้า
โอ้
โล50
ถุงละ 50นะพ่อลูก
วันนี้กะ
นี่นะ50 บาทอะเจ้า
เอามาแหะ
มันได้ของฟรีเนาะ
อ๋อ
อันนี้เจ้าเพชร
ร้อยนะนี่นะลดราคาแล้ว
นี่เจ้า
เชื่อมหรือยังเชื่อมหรือยัง
เอากี่ถุงเจ้าไม่ได้เชื่อมเจ้า
โหเยอะ
อ๋อ
ถุงเดียวนะนี่นะจิ้มพอได้เลย
เอาไปเชื่อมเอง
ชิมได้ค่ะ
แยกกันคนละถุงนะแม่ เจ้า
ชิมชิม
เจ้าจ้ะ
ชิมชิมชิม
เติมสาบแล้วนี่สาบละ
นี่ก็ 50ครับ
น้าถุงจ้ะ
จางอยู่ต้องไปเชื่อม ต้องไปเชื่อมเองเนาะ
เชื่อมเอง ใส่กะทิเนี่ย
เอาไปเชื่อมเองเจ้า
ต้องไปเชื่อมน้ำตาลคนเดียว
ครับ
ทัวร์ลงทัวร์ลง
โอ้โหคนมาซื้อเยอะเลยเนี่ย
ได้ไปละ
โอ้ขายม่วนเนาะ
อ้าว
ครับม่วนเนาะ
ทอน10 บาทเจ้า อันทอน10 บาท
หมดแล้วครับนอน
นอนไหนตะคืน
นอนห้วยโกนนะครับ
หม้อก็
ใกล้ๆด่านห้วยโก๋น
เปียงซ้อไปนอนมาแล้วยัง
ไปมาแล้ว
เจ้า
หม้อเนาะ
แคบม่วนฮะ
กางเต้นน้องเขากางเต้นนอน
สุดยอดเนาะ
ไปทัวร์แล้วครับกำลังหยิบปีกกันแล้ว
เออกระทองโชว์นะ
โอ้นี่
แหมน้อยมือแอวแหม
ได้เยอะนะเนี่ย
มันนี่ผมว่าหน่อย
อันนี้
เครื่องหอมเจ้าเครื่องหอมเครื่องไม้ลายเจ้า
คั่วแล้วกันเนาะ
ยังบ่ได้คั่วแต่เจ้า
ยังคั่วเอง
อันนี้ที่นี่เป็นคนลวกก่อน
บาลูเมืองนี่นะเจ้า
อ๋อคนเมืองนี่เนาะอ๋อนึกว่าคนลวกใจเนาะ
เจ้า
คนเมือง
คนเมือง โอ
โอ้กาศบ้านๆริมทาง
นอ
เดี๋ยวอาจารย์บายจะมา
ที่นี่ได้เยอะนะครับเนี่ย
คนขายบะแป้งนะเจ้ามาแวะได้
ครับ
ทางลงไปเลยจากห้วยโก๋นลงเข้าสู่จังหวัดน่านเนาะ
ครับ
หน้าโรงเรียนบ้านตัง
อะไรล่ะ คนขายดีทัวร์รถมาลงกำบง
ดูทัวร์ ดูรถทัวร์มาลง ทัวร์ลงของจริงอ่ะ ก็มาแวะอุดหนุนกันได้นะครับขากลับเนาะ
ได้รถด่วนหนึ่งกระบอก
ครับ ไปเดินทางต่อ ขายดีขายดีเนอะครับ
เจ้า
ครับขับมาสักพักหนึ่งไกลพอสมควรนะคนเนี้ยมาเจอตลาดข้างทางนะครับน่าสนใจมากเลย
กาดของป่าค่ะพี่ทิพย์คือเราจะกลับอันบ้านเฮาทาง พะเยาเจ้าไปทิพย์พะเยานี่ก็ไปได้สองทางนะคะขามาเรามาทางภูลังกาเนาะขากลับเราจะไปทางเชียงม่วนเจ้าและตอนนี้เป็นเส้นทางตรงที่จะเข้าไปในเมืองก็ได้แต่เราจะไปแยกขวาไปทางเชียงม่วนเพื่อที่จะทะลุเส้นดอยสะเก็ดบ้านเฮาเจ้าไปทิพย์เป็นเส้นทางที่ใกล้เราเลยเลือกเส้นทางเส้นนี้แล้วก็เป็นเส้นทางใหม่เลยเนาะ
อืม
แล้วก็เจอกันของป่าข้างทางสองจุดแล้วเนาะไปทิพย์เนาะไปลองไปชมกันเจ้า
ก็ยังอยู่ในจังหวัดน่านนะครับ
แม่นละเจ้า
แวะมาดูของกันนิดนึงตามสไตล์ คุณลูกเอียงเนาะ
จ้า
มีของอะไรน่าสนใจไหมเอ่ย
ป้าของกินแล้วเจ้านี่บ้านไหนเจ้าอ่ะ
หาดปลาแห้ง หาดปลาแห้ง
หาดปลาแห้ง
หาดปลาแห้งโอ้มีหอยเนี่ย
หอยกาบหอยอย่างกะเจ้า
หอยกาบ
หอยกาบหอยโข่ง
หอยจูบเจ้า
หอยจูบมีสามหอยเลยเนาะ
จ้ะ
เห็ดลมปะโท เสาวรสเรียกว่าหวานนี่
เจ้า หวาน
หวานเสาวรสหวานเนาะ เห็ดแต๊บก็มี กินอะไรดีเนาะพุทราถุงตะได50โอ้น่ากินนะ
ไม่ยัง
พุทรา
ข้าง
ปลา
นี่ปลาเพี้ยปลาคัง
ปลาเพี้ย ให้น้องเดินมาเนอะ
ขี้ปลาก็มี
ว้าว
โอ
เฮ้ยอำเภออ้ย่างเจ้าแม่
ปลาส้ม อำเภอเมืองจังหวัดน่าน
เจ๊กอะ
อ๋อ
ตำบลอย่าง
ตำบลบ่อ
ตำบลบ่อ
หมู่
อืม
อำเภอเมือง
เก้า
อีกแห่งประมาณชั่วโมงก็ถึงตัวจังหวัดน่านแล้วกะ
ก็
30 กว่านาที
อ๋อ
ถึงตัวเมืองเนาะ
แม่น
แม่นก็แม่นป่านี่ได้ที่ไหนมาเจ้านี่
<laughs>
นี่ก็ปลาแม่น้ำน่าน
มองขนาดนั้นเรียกมาดูเส้นนี่
นี่ปลากดคัง
อันนี้ปลากดคังเนาะ
โอ้ดูสดมาก
จ้า
แม่น้ำเนี่ยแม่น้ำน่านเนี่ยกะ
แม่น้ำน่าน
อ๋อแม่น้ำน่านเนี่ย
นี่ก็ปลาเพี้ย
ปลาส้มจ้ะ
ปลาส้ม
นี่ปลาเพี้ยปลาส้ม
ปลาส้มแม่เป็นอันนี้ละกะ
จ้ะทำเอง
ตัวใดน่ะ
อัน20 บาท
อ๋อ
สาวบาทสาวบาท
เจ้า20 บาทอันนี้
ลองเอาไปจิ้มเนาะ
ขี้ปลาก็ 20บาท
ขี้ปลาก็มี เอานี่อันนี้อันนี้
ขี้ปลาฝัก
ไปฝากยายพร
จ้ะ
เหมือนปลาส้มพะเยาก็
จ้าจ้ะ
คล้ายๆกัน
ลำกว่ากะ
ก็คล้ายๆเดียวกันนั่นน่ะ
คล้ายๆเดียวกัน
ขายเดียวกันคน
จ้ะ
อันนี้
ลือกะ
คนลือก็อ๋อ
เจ้า
สวัสดีเจ้า
คนลือ
คนลือ
สวัสดีเจ้าเนาะคนลือสวัสดีเจ้า
<laughs> คนลือคนลือ
นี่ก็ลูกหลานของพะเยาเนี่ยเปิดทำนะ
จะเปิดทำแบบนี้น่ะ
จ้ะ
อ๋อ
แม่แกโชว์ให้น้องพอเป็นจะได้นะเอ๊ะกินได้แหมกี่วันจ้ะ
ก็ถ้าคนบ่พอสอบส้มก็กินได้
อืม
ถ้าคนสอบส้มแล้วก็เอาไว้วันพุธ วันนี้ก็ได้
มันผูกกันเถอะอ๋อ
จ้ะ
มันบ้านมาแล้ว
จ้ะ
โอเคมีกระจิ้นเนาะ
จ้ะ
จัดไปครับ
กินได้เลย เอาไปซิมพอกันเนาะ
จ้ะ
ให้สีเปลี่ยนละให้ส้มละ
<laughs>
น้องเขาดูได้กำเนิดนี่ตะไดน่ะ
จ้ะ อันนี้200 กิโลจ้ะ
เกิงโลกะ
จ้ะ
โลว่ะเกิง
กิโล กิโลหนึ่ง
โล200ปรากฏโลแต่เหรอเนี่ยมัน
จ้ะ
อ๋อ
กิโลแต่
ควงให้เรียบร้อยนะพี่ทิพย์ ว้าวมาอุดหนุนได้นะเจ้าร้านคุณแม่นะแม่เพิ่งขอดูป่าหน่อยเนอะ
จ้ะ จ้ะ
เนอะโฆษณาให้ตัวเอง
นั้นกดครั้ง
โอ้นี่กดคัง
กดคัง กดคัง โล200แบบแปลงเนอะ
บ่แพงเจ้า
แล้วก็สดขนาด
ราคาเดิมอันนั้นปลาเพี้ย
อืม ปลาเพี้ยนี่ก็น่าสนใจนะลาบเนาะ
ดูได้นะแม่เนาะ
ปลาเพี้ย
ปลาเพี้ยดูได้นะคะ
โอ้ปลาเพี้ยปลาเพี้ยเนี่ย
จ้ะ
ปลาเพี้ยก็เอาไปลาบ
ว้าว
จ้ะไปลาบ
ลาบปลาเพี้ย
ลาบปลาเพี้ยนี่ล้ำเนอะครับ
ลำฮัลโหล
ปลาสะปะปลาแต่เหรอ มาอุดหนุนนี่แม่เขาได้จ้ะ
<laughs>
เจ้าขอบคุณค่ะ
ปลาสดๆจากแม่น้ำน่ะนี่เหรอ
อันนั้นปลา
ปลาไหน
ตะเพียน
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
จ้ะ
โอ้เป็นมีกาดของปลากาดปลาสดตัดนี่ห่อมเคยแวะมาตั้งเฮนะ
ปลาสปะ ปัน
ไซส์นี้ กำลังดีเลยเนาะครับ
จ้ะ
ขายดีขายดีนะเจ้า
จ้ะ
ครับ
ปลาสดๆร้านคุณแม่มีนะจ๊ะ
<laughs>
นี่อยู่ที่ไหนเจ้า
เจียงใหม่เจ้า
กำลังจะปิก
อ๋อ
ดอยสะเก็ด
เชียงใหม่
จ้ะ
เคยไปแอลกอเดสกอย
ผมได้ไปสักเทื่อแล้ว
อู้ปลาเนี่ย
อันนี้ปากเก็ดเพิ่นย่างเอง
<laughs> ปลาแห้งปลาแห้ง
ไปต้มยำอ่ะเนาะ
จ้า อันนี้ 120นี่ 150
โอ้ ร้อยสาว ราคา
อืม
นี่ร้อยเดียว
ย่อมเยา
นี่80 บาท
ด่า
มีหลายไซส์
มีหลายราคา
มีหลายราคาขอบคุณครับใครดี
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ใครดีครับ
มีคนงามขายอย่างนะคนงามสวัสดีค่
เจ้า
สวัสดีครับ
ะโอ้น้ำผึ้งก็มี
ค่ะ
เสาวรสที่นี่มาแกนหลวงเจ้า
<laughs> โอ้มี
ก็หวานพันก็ค่ะมันเป็นพันมันด้วยค่ะ
ของ หวานนะ เท่าใดคะ
50 บาทค่ะ
เท่าไรคะ
50 บาทนะ
ไหนมันนักก็คะ
ไหนนักเจ้าเต็มใน
<laughs> เราลองซื้อไปจิ้มพอเนาะ
<laughs>
ขายตึงวันกันเนาะเพราะมันยุดวันนี้
ค่ะขายแค่เสาร์อาทิตย์ค่ะ
อ๋อขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์อ๋อ
จ่วยเนาะจ่วยแม่เขาเนาะ โอ้ที่นี่เป็นมีวัตถุดิบ
อ่ะอุดหนุนอุดหนุน
เยอะอุดหนุนยาละหน่อยร้านละหน่อยละนิด
ค่ะ
<laughs>
มาแขวน ขายดิบขายดีนะเจ้า
มะขามป้อมก็มีเนาะ
ที่นี่ต้องขึ้นชื่อมาแขวนเนอะมานานไม่ได้กินมาแขวนนี่มาถึง
<laughs> ครับ
มาหมดถึงน่ะ
มาถึงนาน
น้ำมะเปล่าก็มีเจ้า
บ้านเป้าก็มีจ้ะ
น้ำมะพร้าว
แต่ล้อมาแขวนแต่ล้อเนาะมาแขวนโซสำลำเนอะ มามื่นก็มีแน่
กระบอก
น้ำพริกมะแขวนก็มีนะเจ้าพริกล่าพัน พริกมะแขวนออมหลวงน้ำพริกข่า
เจ้าพี่ค่ะพี่ค่ะ
ส้มโอ น้ำมะเป้าอันนี้วุ้นมะเป้ากะคะ
มันใจวุ่นเอาหน้ามาเปล่านะ
อ๋อน้ำเป้าน้ำเป้าแต่ว่าศูนย์ก็
อ๋อน้ำมะพร้าว
เอานี่แกเอาก๊อกตะไดอ่ะ
25จ้ะ
25
โอ้ยยายพรมากกับบีทิพย์เอาไปอี้ดีกว่า
กาด
บาท
กาดข้าง
ตะได
20 บาท
ตัง
เอานี่ดีกว่า
กาดข้างตังนี่มีตะวันกับแม่
อะ
กาดข้างตังนี่มีตะวันเนาะอ๋อมีตะวันเลย
มีตึงวันเจ้า
ช่วงนี้ของเยอะเนาะ
ตรงนี้ของจะเยอะ
เอาไปเอามาชอบเพลินซื้อน้องเป้าไปฝากคุณแม่ 2 ถุง
จะขายทุกวันเลยยุด
ขายดีขายดีเนอะแม่เนอะ
เจ้า
<laughs> อันนี้มะแขวนสด
กินมันหอม
เขาบอกว่าเปลี่ยนความคิดเลยเมื่อก่อนนึกว่ามะแขวนแห้งทำกินนะที่ไหนได้มะแขวนสดอะทำกินอร่อย
แม่น แม่น สดนี่ล้ำ ล้ำหอมหอม
หลังจากที่เราเอาไปทำหลากหลายเมนูเนาะที่ผ่านมานะครับมะแขวนสดเนี่ย
อร่อยมากเอาไปมัก
เด็ดเลย
ไก่มักหมูทอด
อืม
นี่เลย พริกแห้งก็มีหม้อขนาด
นะที่หอดมาเต๋านี่
ลูกเต๋า ลูกชิดก็มีนะจ๊ะ
จ้า มีลูกชิ้นสด
ส้มเช้งก็มีเนอะ
<laughs>
เชงส้มเกี้ยง
โอ้ งานประมวลมีหลายอย่างแม่
เจ้าแม่มีหลายอย่าง มีบอนมี
นี่อันนี้แบบแห้งเนาะมะแขวน
แบบแห้ง
เจ้าแม่
ถุงละ50
แบบแห้งแบบสดเลือกเอาเลย มะขามไฟก็ยังมีนะแม่
เจ้าเขาควายดอง
เจอ
สดก็มีดองก็มีจ้ะ
วัตถุดิบ
นี่ไงโอ้ยโอ้ยโอ้ย
หน่วยมะเขาควาย
จ้ะ
ของดีเมืองน่านอีกอย่างหนึ่ง ฤดูเนี่ยเนาะ
เจ้าฤดูเนี่ยเจ้า
รถด่วนก็มีนะคะ
รถด่วน
รถด่วนสดเจ้ายังเป็น
โซดไข่บอกแต่ใดคะ
150 เจ้า
โอ้ 150
อันนี้ 150
มันเปิดใส่หลายเนาะ
ที่สำคัญมาตาวนี่นะต้องได้กินนะเหรอ
เออ
มานานนะ นี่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 
นี่ไงแบบสดแบบสด
แบบซอสเราเป็นลำขนาดเราไปใส่ต้มยำป่านะ ส้มนี้ล้ำขนาดเจ้า
เจ้าเอาไปใส่แกง
อ่า
ต้องตำก่อนคือน้ำส้มมันออก ล้ำ
นี่หน่วยมะเขาควายตามฤดูกาล
แกงป่า ต้มยำมะ เขียวหวาน
<laughs> เอา
สาว
สี
ไปทำกินแล้วอร่อย
บาทเจ้าสอง 50เจ้า
ทองเมืองน่าน ส้มเจียง
ส้มเที่ยงสมัยมาเก่ามาแก่
เออมีออกตามบ้านนะกะเจ้า
เนี่ยสมเกียง
เจ้าของบ้านเฮาจ้า
โล 40ท่าน
3 โล 100จ้า
3 โล 100นี่อย่างคะเมียง
เมี่ยงเจ้า
เมียงหวานกะ
อ๋อเมี่ยง
เจ้าส้มก็มีหวานก็มีเจ้า
ที่มากเมียงหวานนี่
<laughs>
เมียงหวานยายจัน
เจ้า
ปลาสดๆหมูป่าก็มี
ครับ
หมูป่าของแท้ หมูป่าของแท้ต้องมีขน
นี่หมูปลาเนาะ
ขน 3 ขน
<laughs> ครับ
โอ้ไปทิพย์
ด่วนก็มีนะเจ้าด่วนสาม
โอ้ นี่ดวงมะพร้าว
ดวงมะเป้าปลาไหล
แมลง
หมูป่าเจ้าหมูนาเจ้า
ก็มี
ครับ
ของแท้ของแท้
โอ้โห ครับ
ปลาไหล
ค้างป่าเพี้ยเจ้า ป่าเพี้ยป่าไหลหมูป่าเจ้า
ปลาเพี้ยต้อง เพี้ยไปรวม
นี่
รถด่วน
สมบูรณ์แต่เนาะ
หมู ของป่าของจริงเนาะ อื้อหือ ปลาไหล
หมูปลา
ครับ
รถด่วน โต
โอ้โหตัวใหญ่มาก
ยักษ์
ปลาไหลยักษ์
พอมืออย่างกับนี่แหละ
โอ้ตัวเท่าแขนหรือเปล่าเนี่ย
ตัว 8ขีดตัวเดียวนะ8ขีด
ใหญ่ต่อแขน
โอ้ตัวใหญ่มากครับ
เกือบรู้
โอ้ส้มโอหวานหวานกำลังกรอบ้เลย
เจา ของใหม่ๆสดร้อนๆจ้า
โซนแมลง
ข้าวก็มีน้ำหอม
ค่ะ เจ้ามาเอาของ หวานไงหวานหวาน
มันต้ม
ใส่ซ่า
โอ้ป่ายักษ์
โอ้ปลาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ปลาเพี้ยก็มีเจ้านั่น
โอ้ปลาเพียเยอะเนาะ
ป่าน้ำหนาดเป็นไงแต่นอกพอแรก
โอ้ปลาเพี้ย
โอ้
โอ้
ปลาเขาใช้ได้นะไซส์แบบ
ได้สองตัวเจ้า
ขายหมวนเนาะ
ใหญ่พอสมควรเลยเนาะ
สาวเต้นนี่ขายหมวนนะลูกค้าหลายเนาะ ต้องขึ้นไปแอวตรงบนนะคณะน้องลูกปุ่นมาห้วยโก๋นไหม
เราเดินทางมาจากห้วยโก๋นเนาะมาจากด่าน
ห้วยโก๋นป่าบ้านใบใหญ่ ไปแอ
ไทยลาว
อันนี้ปลาน้ำน่านเขาเจ้า
วตาไทยลาวมา
ครับ
รถด่วน
รถด่วนขบวนสุดท้าย
ปลาแห้งกับมีเจ้า
ดงมะพร้าว
กินข้าวกันแม่
เจ้า
ข้าวกันยัง
คั่วไก่เจ้า
ไก่คั่วเหมาะขนาดเนาะ กินข้าวเที่ยง
คั่วไก่ไก่คั่ว
ครับ
มามื่นคั่วก็มีเจ้า
ว่าอย่างว่ามื่น
สานมเจ้ามามื่นคั่ว
ดู หมื่นคั่ว ก็ยังดี
นอไล่
นอนไหลใกล้จะหมดฤดูค่ะใจซื่อ
เจ้า
เอาไปแกง
อันนี้ต้มแล้ว
ต้มแล้วพร้อมจิ้มน้ำพริก
ต้มเรียบร้อย
ต่อ
ส่วนใหญ่ก็มีปลาแห้งเนาะ
ปลาแห้งไม่หลายวันได้ไง
เจ้า
ครับ
ปลาแห้งปลาคันเจ้า
โอ้โหปลา
หมู ปลา
โอ้โหปลาเขาเยอะนะเนี่ย บะมู่บะมู่
โอ้
มะม่วงกระเจ้า มะหมู ฤดูมะหมูแล้วเนอะ ของกินโบราณ คล้ายๆมันคล้ายๆเผือก มัน
เฮ็ดล้มเฮ็ดขอนเจ้า
ข้าวกระเจ้า
เจ้า เฮ็ดล้มเฮ็ดขอนมาบัวปะน้อยเจ้า
โอ้เฮ็ดลมเฮ็ดขอนนะปีนี้เขาบอกออกเตืองแมวรับหัน
เอาตัวนี้ซื้อกลับบ้านได้ไหม
ของแต้ขายก็ได้เจ้าตัวนี้
<laughs> สามสีเลยเนี่ย
รับบ่สนใจอย่างเลยเนาะ
โอ้ สบายเลยฮะตัวนี้ครับ
โอ้มาอุดหนุนได้ อันนี้เป็นห้องจือกาอย่างเจ้าแม่
หาดปลาแห้งจ้ะ
กาดปลาแห้ง
หาดปลาแห้ง
ขา
หาดปลาแห้ง
หาดปลาแห้ง
เจ้า
ตลาดหาดปลาแห้ง
เจ้า
ตลาดของป่า
อ๋อ
โอ้ต้องมาอุดหนุนมาแต่แหลกเนอะเส้นนี้นะ
ก็ มาอุดหนุนนะก็ของเยอะนะครับ
ดีเราบอกไปตังในเมืองเราจะมาเห็นตลาดพื้นบ้านนี่เลยเนาะที่จะปิกเจียงใหม่ตังพะเยากาดก็จะบ้านๆโบราณ
เฮ็ดล้มเฮ็ดขอนเจ้า
ได้ละ2-3อย่าง4อย่าง
อ่ะหลายอย่างเนาะ
ได้ปลาส้มไปฝากยายพร
ไปมุ่งสู่ บ้านเรา เดินทางมาหลายวันละ
เจ้า
หมอนอนไหลที่เก๋
ครับ
มาอุดหนุนได้เนอะ นอนไหล
กล้วยป่า
ไหวกล้วยปลา
สังเกตว่าปลามีเยอะปลาแห้งเยอะก็เลยตั้งชื่อว่าบ้านหาดปลาแห้ง
จ้ะ
โอ้
แล้วก็วกมาอุดหนุนคุณแม่เจ้าแรกนะครับ
มาพุซาก็คือมามะตัน
<laughs>
มามะตันก็คือมาไม่พุซา อันไหนเหมาะวันนี้อะไรกันคะ อันใดล้ำแม่ล้ำเหมือนกัน
ไปแล้วนะ
รับเหมือนกัน
แดงๆเขียวๆล้ำเลย มาตันคือมาพุซา
ไปเดินทางต่อ
ขายดีขายดีนะเจ้าสวัสดีค่ะ
ไปดีไปดีครับ
อย่างละหน่อย มาหน่อยละ <laughs> เต็มไม้เต็มมือเต็มรถเลยตอนนี้